พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลย ขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ตอนที่เจ็ดไก่เจ้าเล่ห์
น่าตื่นเต้นละสิ มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ <laughs>
หยุดนะ หยุดสักที
เฮ้ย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 จนได้เออ
เฮ้ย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 
วูดดี้ทำอะไรของนายอะ โถ่เอ้ย แผ่นฟอสซิลเปื้อนฝุ่นเพราะนายเลย
เฮ้อนายนั่นแหละตัวดีเลย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เอ้
เฮ้ย
ย ฉันบอกนายตั้งกี่ทีแล้ว ต้องล้างมือก่อนกินข้าว แล้วก็ต้องปิดประตูเมื่อจบภารกิจแล้วเฮ้อ
อะไรอะมาโทษฉันซะงั้นใครจะคิดว่าจะมีสัตว์ผ่านอุโมงค์ท่องมิติได้ล่ะ
ก็ดูเจ้าไก่นั่นสิ มันเจ้าเล่ห์จะตายไป
เออ เออเฮ้
ไง เออเฮ้ย
ย
ใครออกมาใครออกมานะ
เฮ้ยให้ตายเถอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่แน่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตายเออ
โอ้ย โอ้ยฮะนี่แน่เฮ้ย
โอ้ย วุ่นวายขนาดนี้ฉันจะไปคิดอะไรออกเล่า ฮะ ว้าวนี่มันไม่ใช่รอยเท้าแต่เป็นรอยปีก แต่มันดูคล้ายกันมากอะ รู้แล้วต้องเป็นไก่ในยุคไดโนเสาร์แน่ๆฮะ
ไก่เพิ่งเกิดเมื่อหลายพันปีก่อน แต่ยุคไดโนเสาร์มันตั้งหลายร้อยล้านปีแล้ว ตอนนั้นจะมีไก่ได้ยังไง
อ้าวงั้นเราก็ค้นพบคนแรกนะสิ
เฮ้ย โอ้ยเอาอีกแล้ว
ฮะ เอาละเรารีบไปกันเถอะ
อืม อืม ฮิฮิ ว้า
เฮ้ย ฮ่า ได้มาแล้ว เอ๊ะ โอ๊ยแม่จ๋า โอ้ โอ้ ฮะ เออน่าจะเป็นทะเลทราย ไก่ไม่น่าจะมาอยู่ในที่แบบนี้เนาะ
เพราะในยุคนี้มันไม่มีไก่ไงล่ะแต่ถึงจะมีฮะฉันก็ไม่อยากเจอมันหรอกฉันเกลียดไก่ฉันเกลียดมัน
วูดดี้อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานสิเราคือตัวแทนดวงดาวมืออาชีพ การค้นพบครั้งใหญ่รอเราอยู่ ฮะ ดูสิ รอยเท้าของมันนี่ ฮะดูเหมือนคราวนี้ฉันจะเดาถูกนะ
อืม
รีบไปกันเถอะ ว้าว การค้นพบครั้งใหญ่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  หืม ว้า
ว้าย
ว เออ เออ อะไรเป็นนกกระจอกเทศได้ยังไง
ดูให้ดีสิเห็นกรงเล็บนั่นไหมมันคือแกลิไมมัสเฮ้ถึงจะไม่ใช่ไก่อย่างที่นายหวังแต่ก็มีกอไก่อยู่ในชื่อนะ
เออ อืม น้อยอะถึงไม่ใช่การค้นพบครั้งใหญ่เป็นไดโนเสาร์บ้านๆก็ยังดีแต่ก็ช่างเถอะรีบบันทึกข้อมูลซะพี่เดล
เริ่มบันทึกข้อมูลนิเวศวิทยา ยืนยันเสร็จสมบูรณ์แล้ว เริ่มบันทึกข้อมูล
เออ
ไม่พบเป้าหมาย
เฮ้อ เออเออ จับมันไปจับมันเร็ว เออ ฮะ โอ้มันอยู่นั่นไง แม่จ๋าพ่อจ๋าโอ้ยเอ้ยโอ้ยตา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 ยกระบองเพชรทิ่มทั้งตัวแล้วโอ้ย
ฮะฮะ อ้า เฮ้ยอ้า
เฮ้ย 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 ได้ตัวแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าสิไม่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 เออเออ เฮ้ยอย่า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 โอ้ยโอ้ย
จีจีพวกเรามาเพื่อสำรวจนะไม่ใช่มาจับตัวมัน
แต่ถ้าปล่อยมันไป เราอาจจะหาตัวมันไม่เจออีกเลยก็ได้อะเฮ้ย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  โอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ย เอ้ย โอ้ยเจ็บเอออะไรอีกอ้า
จีจี ฮะเอ้ยเออ เอ
อ้า
อ
แกลิไมมัสมันร้ายกาจมาก ถึงมันจะไม่ใช่ไก่ยักษ์ เฮ้ยเฮ้ยแต่ความเจ้าเล่ห์ชนะเลิศไปเลย
ฉันถึงได้เกลียดไก่และสัตว์ทุกชนิดที่เหมือนไก่ไงล่ะ
เฮ้ยเอ้ยยังหัวเราะเยาะอีกนี่มันดูถูกเราชัดๆเอ๊ะ
ตุย
เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นสัตว์ที่เหมือนไก่
ว้า
เราก็จัดการกับมันเหมือนที่จัดการกับไก่สิ
อ๋อ ได้ มันกำลังจะกลับบ้านเราไปดักรอตรงนั้นกันเถอะ
ให้มันสัมผัสประสบการณ์โดนปั่นหัวสักบ้าง ฟิเดลขอรถที่วิ่งได้เร็วกว่าแกลลี่ไมมัส
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูลภูมิประเทศแบบเปิดรถฟอร์มูล่าจะช่วยพวกคุณได้
โอ้โห
แกลิไมมัสกำลังวิ่งกลับไปที่ถ้ำ
งั้นเราอ้อมทะเลทรายกันเถอะ จะเซอร์ไพรส์ทั้งที่ห้ามโป๊ะเด็ดขาด ฮ่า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  เออ
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยแม่ร่วงโอ้ยเจ็บนะ
บันทึกข้อมูลแกลิไมมัสเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ฮ่า
ฮ่าเราทำสำเร็จแล้ว ถึงมันจะเจ้าเล่ห์แต่จริงๆ ขี้กลัวจะเป็นลมไปเลย
เพราะไก่มีขนาดกะโหลกที่จำกัดปฏิกิริยาตอบสนองเลยรุนแรงเมื่อรู้สึกกลัวไม่ว่าจะเป็นไก่ยักษ์หรือไดโนเสาร์ที่เหมือนไก่ก็มีจุดอ่อนที่เหมือนกัน
อืมอืม อ๋ออืม ฮะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเราทำภารกิจสำเร็จก็จริงแต่เรื่องความเจ้าเล่ห์เราแพ้มันยับเยินเลยล่ะ
เอ้ยต่อไปฉันไม่กล้าแกล้งไก่หรือว่าสัตว์ที่เหมือนไก่อีกแล้วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันยังอยู่อีกจริงสิมัวแต่ทำภารกิจจนลืมส่งมันกลับไปเลย ฮะเฮ้ยหายออกมา หายหนังสือฉันออกมานะ
เฮ้ย ตัวแทนดวงดาวท่องมิติเวลา
ฮ่า
เราได้ผ่านการผจญภัยอันตื่นเต้นกันมาแล้วทีนี้มาดูข้อมูลจากฟิเดลกันดีกว่า
ฮะ
แกลลี่ไมมัสอยู่ในกลุ่มออทิโนไมมัสปลายยุคครีเทเชียส และมีลำตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่มด้วย มันตัวใหญ่กว่าไก่มากความยาวมากสุดเท่ากับรถกระบะหนึ่งคัน และน้ำหนักมากกว่าแรดเล็กน้อย ดังนั้นแค่ฟังชื่อก็อย่าเพิ่งดูถูกมันล่ะ มันมีลำคอและหางที่ยาว รวมถึงขายาวๆหนึ่งคู่พอดูรวมกับขนบนตัวแล้วมันเลยดูเหมือนนกกระจอกเทศตัวใหญ่ กระดูกของมันยังกลวงเหมือนกระดูกนกอีกด้วย มันวิ่งเก่งเป็นพิเศษ แถมยังวิ่งได้เร็วกว่าม้าแข่ง คิดจะวิ่งไล่มันคงยากหน่อยนะ
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างช่างกว้างใหญ่ ใส่ชุดสี แดงแดงๆมาพร้อมพุงกลมใหญ่ พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลย ขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
M C N Global M V Group.